เนี่ย ที่พระอาจารย์ของขึ้น
เป็นไงครับพี่ครับผมบอกแล้วครับพี่ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
มึงต้องรับผิดชอบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีเขาบอกจะแล้วสิครับ
โอ้ เนี่ย
เรียบร้อยครับ พระอาจารย์โดนแล้วครับผมบอกแล้วว่าให้ระวัง
เนี่ยตะบะแตกหรือเปล่าพระอาจารย์ ไอ้เช็ด
ให้ระวังนะครับ ไม่ระวัง
มึงต้องรับผิดชอบ อืมกูจะเล่นพ่อพระเอก ของมึงนี่เอ้า นี่ ท่านอยู่ในศีลในธรรมนะ นี่ท่านอาฆาตเลยนะ
เป็นไง ผมบอกพระอาจารย์แล้วเป็นไง
โอนอยู่ตามตาม จริงไหม
ผมเตือนพระอาจารย์แล้ว
กันกับพระอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู เมื่อปีก่อนนู้นน่ะ ที่พระอาจารย์ของขึ้นเนี่ย มึงต้องรับผิดชอบ เนี่ยโอ้เนี่ย เนี่ยตะบะแตกหรือเปล่าพระอาจารย์ ไอ้เช็ดมึงต้องรับผิดชอบ อืมกูจะเล่นพ่อพระเอก ของมึงนี่เอ้า นี่ ท่านอยู่ในศีลในธรรมนะ นี่ท่านอาฆาตเลยนะท่านชี้หน้าเนี่ย ชี้หน้าอาฆาตแค้นเลยนะ อาฆาตพยาบาทเลยนะท่าน โอ้ยนี่ อาบัติหรือเปล่าแบบเนี้ย
เป็นไงอะครับ
ชี้หน้าอาฆาตเลยนะ
ทัวร์ลงจะได้ชอบไปคอมเมนต์ผมเตือน
เป็นพระนักเลงเลยนะ
ผมเตือนท่านแล้ว
เหมือนที่เขาออกออกข่าวหรือเปล่าพระที่เอาไอ้นี่อะไรอะตีกันแต่ตีกันอะพระกับพระตีกันอะ เฮ้ย พระอาจารย์
นอนครับคลีนคลีนใส
เหมาะสมไหมล่ะ ที่พระอาจารย์เข้ามายุ่งวุ่นวายเนี่ย คดีอื่นก็มีเยอะแยะเลยอะ
อืม
ไม่เห็นพระอาจารย์ไปคอมเมนต์เลย
อืม
ตามคดีโน้นคดีนี้นี่นี่เนี่ยที่เขากำลังแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย บิ๊กโจ๊กเนี่ยกับบิ๊กต่อเนี่ย
อืม
ไม่เห็นไปคอมเมนต์เลย ไม่ออกแสดงความคิดเห็นบ้างเหรอ คดีดังดราม่าขนาดเนี้ย ทุจริตฉ้อโกง เว็บพนันกันนี่ไม่เห็นพระอาจารย์ไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือว่าไปสอนพระธรรมเขาบ้างเลยล่ะ เผื่อเขาจะได้ไม่ต้อง ทุจริตฉ้อโกง เงินของรัฐ หรือว่า จากเว็บพนันออนไลน์
อืม
อะไรแบบเนี้ย ไม่เห็นเป็น เว็บพนันออนไลน์เหมือนกันนะ เป็นเหมือนในพวกมดใต้ดินน่ะ
อืม ผมเตือนแล้ว
เหมือนมดอะไรล่ะมดแดงไฟเนี่ย ที่อยู่ตามรูใต้ดินเนี่ย ขุดรูขุดอุโมงค์ไปลอดๆๆเนี่ยเนี่ย เนี่ย เหมือนกับพวกเวียดนามเหนือเลย ขุดอุโมงค์ ขุดอุโมงค์เข้ามาเนี่ยเนี่ยเหมือนไหม
อืม
นั่นน่ะ ปาเลสไตน์นั่นน่ะ ขุดอุโมงค์ลอดเข้ามาน่ะ
อืม อืม
เพื่อจะเข้ามาทำลายเขาน่ะ จริงไหม ต่างกันตรงไหนอ่ะพระอาจารย์ถามแค่นี้ ทำไมไม่อยู่ที่วัด จำศีล นี่ผู้ทรงศีลเหรอเนี่ย
ตอบสิพระอาจารย์ตอบป่าทั้งแบงค์หน่อยทำไมไม่อยู่วัด
ถามหน่อย สึกมาเถอะ แล้วก็ไปฟาดฟันกันเนี่ย
อืม
ตรงๆเลยง่ายดี
อืม
อย่าเอาผ้าเหลืองมาบังหน้าเลยพระอาจารย์
นี่เป็นไง
บาปกรรม มุสานะท่าน มุสามากี่รอบแล้วล่ะ
อืม
ฮะ บอกจะไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
อืม
โสสิโสสิกี่รอบแล้วพระอาจารย์
อืม
โสสิเสียวโสสิกี่รอบแล้วล่ะ ดวงธรรมเมื่ออิ่มแสง และดวงธรรมเมื่อกระหายแสง ป้า นี่ นี่ไม่นี่ช่องฝั่งตะวันข้ามเนี่ยเขาเคยลงเอาไว้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย คลิปเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ดวงธรรมเมื่ออิ่มแสง และดวงธรรมเมื่อกระหายแสง นี่เขาลงไว้ว่าปีที่แล้วเนี่ย
จะไม่รอด ศาลตัดสิน พระอาจารย์ก็เข้าดวงธรรมทันที
เห็นไหมแครอท comeback
นะ
ดวงธรรมเมื่อตอนกระหายแสง
ว่า มันจะเป็นยังไง เนาะอันนี้เล่าให้ฟังเมื่อคืนพระอาจารย์ก็เล่าให้ฟัง ไม่ได้เล่าให้เชื่อนะไม่ต้องเชื่อนะ แต่เล่าให้ฟัง
อืม
เล่าให้ฟังว่า ไม่มีคำว่าทุบหรือรื้อถอนองค์พ่อปู่ปาริจิต
อืม นี่
คอยดูกันต่อไป
เมื่อครั้งที่กระหายแสง
นะ อันนั้นเป็นคำสั่งของศาลก็จริง แต่ว่า มันยังมีอีก ทั้งอุทธรณ์ทั้งฎีกานะ และสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องเอามาเล่าให้ฟังทั้งหมดนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาไปดราม่าแต่ว่าพระอาจารย์ก็มาพูดให้สบายใจว่า
อืม
สิ่งที่เรา นะหนักใจกันอยู่ตอนนี้ว่าองค์พ่อปู่จะได้รื้อถอนไหม คือถ้าไปฟังพี่ทนายสมเกียรตินะก็เหมือนกับนะพี่ทนายสมเกียรติก็ เหมือนกับมีความเห็นว่าถ้าย้ายไปที่อื่นได้ ก็น่าจะย้ายไปที่อื่นง่ายกว่าทีแรกพระอาจารย์ก็คิดแบบนั้น นะพระอาจารย์ก็คิดนะอันไหนที่มันจะจบดราม่า เราทำสิ่งนั้นจะง่ายกว่า นะคำว่าจบดราม่าก็คืออะไรเขาสั่งให้รื้อก็รื้อนะไม่ต้องไปต่ออุทธรณ์นะถ้า ถ้าคิดแบบง่ายๆ เพราะมันย้ายได้อยู่เราไม่ได้ทุบแต่ว่าเราสามารถที่จะตัดเป็นชิ้นส่วนแล้วก็ย้ายได้ พระอาจารย์ก็ได้ไม่เชื่อพระอาจารย์ก็ได้ นี่ ถ้า เอฟ ซี ฝั่งลุงเข้ามาฟังพระอาจารย์จะเชื่อพระอาจารย์ก็ได้
อืม
ไม่เชื่อพระอาจารย์ก็ได้
ไม่เชื่อค่ะ พระอาจารย์มุสามาหลายรอบแล้วค่ะ ดิฉันไม่เชื่อค่ะ ฉันไม่เคยเชื่อพระอาจารย์มานานแล้วค่ะ ไม่เชื่อค่ะ ปลงอาบัติมากี่รอบแล้วล่ะคะพระอาจารย์ หืมปลงมากี่รอบแล้วล่ะโสสิโสสิอ่ะ โสสิกี่รอบแล้วพระอาจารย์ อืม
เป็นไงล่ะ พูดไม่ทันขาดคำเลยเป็นไงเขาบอกแล้ว ตรงนี้ก็นะ หัวจะปวด นายเปียโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะ
ใครคะคุณสิ ฮะ ใครคือคุณสิคะ
อือฮึ
สิกลับมาเมืองไทยแล้ว สินันใคร
อืม
อ่ะโอ้
อืม
อุ้ยไปส่งติ๊กเกอร์ให้คุณโจด้วยนะ
อืม
อุ้ยคุณโจประกรณ์ ตายเรื่องหาราวใส่เขาเนี่ยพยายามที่จะไปยั่วยุปลุกปั่นเนี่ยอย่าไปสร้างกระแสดราม่านั้นดราม่านี้
อืม
ที่จะต้องให้เขาเนี่ยออกมาพูด หรือออกมาแสดงพฤติกรรมกริยาวาจาอะไรก็ตาม จริงไหม
โอเคฟีคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
เหมือนกันกับพระอาจารย์